กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Weekly ครับ วันนี้พี่จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งสำคัญ มันกลายเป็นรอบที่มีความสำคัญมากๆใน 4-5 ปีนี้แล้วสำคัญขนาดนั้นได้ยังไงก็ไม่รู้ วันนี้เราจะไม่ได้มาคุยถึงวิธีการ จะไม่ได้คุยถึงอะไรทั้งสิ้น แต่เราจะมาคุยถึงเรื่องหัวใจของ Portfolio คืออะไร ปัจจุบันน่ะมันกลายเป็นว่าทุกคนมี format มีอะไรหลาย ๆ อย่างเป็นไปตามของตัวเองนะ พี่จะให้คำจำกัดความหัวใจของ Portfolio กันใหม่สำหรับน้องทุกๆคน Portfolio นั่นน่ะมันหมายความว่าผลงานของคนคนนั้นจริงๆ คือมันเหมือนกับว่างานที่ผ่านมาเขาทำอะไรบ้าง พี่จะสรุปโดยรวมทั่วไปนะครับ Portfolio เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 แบบที่มหาลัยเขาต้องการ อันนี้พี่หมายถึงว่า Portfolio ที่ส่งมหาลัยทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ มันมีอยู่ 2 อย่างนะแน่นอนในโลกเนี่ยอย่างแรกก็คือมหาลัยเขากำหนดโจทย์มาให้เราเลยกำหนดโจทย์เลยว่า 1-10 แผ่นเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้าง แผ่นที่ 1 เขาต้องการอะไร กับแบบที่2เนี่ยเขาให้อิสระกับเรา เช่นเขาอาจจะบอกว่าให้ส่งเลยไม่เกิน 10 แผ่น ไม่เกิน 10 แผ่นอยู่ในกรอบ 10 แผ่นเนี้ย you จะทำอะไรมาก็ได้โอเคมันจะมีการทำ port อยู่ 2 รูปแบบ วันนี้ไม่ได้มาอธิบายว่า 2 รูปแบบนั้นต้องเป็นยังไง แต่จะอธิบายหัวใจคร่าวๆของการทำเพราะว่าพี่ไม่อยากชี้นำ portfolio มันคือผลงานของเราเองโอเคงั้นเรามาโฟกัสกันตัวกรณีแรก กรณีแรกคือมหาลัยเนี่ยเขากำหนดโจทย์มาให้ จริงๆแล้วเนี่ยแบบเนี่ย พี่ว่าเป็นแบบที่ค่อนข้าง work มากๆสำหรับพี่นะ เพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่า คือมัน work กันคนละแบบ แต่อันเนี้ยมัน work แล้วมันเหมาะกับวิชาชีพของสถาปนิกที่สุดเลย เพราะว่าสถาปนิกอ่ะโอเค you ทำจินตนาการได้จริงๆ แต่ทุกอย่างอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับกฎเกณฑ์ ว่าจะทำได้ไม่ได้ อาจารย์เขาอาจจะมีมุมมองที่ต่างกัน อาจารย์กลุ่มแรกคือกลุ่มที่เขารู้สึกว่าการมีกรอบให้กับน้องๆ ให้กับความคิดเนี่ยมันทำให้ความคิดมันฟุ้งในระดับหนึ่งแต่มันไม่อิสระจนเกินไป มันอยู่ในกรอบของดีไซเนอร์จริงๆดีไซเนอร์สถาปัตย์จริงๆ มันก็จะต้องมีกรอบของความเป็นจริง กับอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเว้ย you เป็นเด็กแบบที่2อ่ะอะไรก็ได้ you เป็นเด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ย you ทำไปเลยฟุ้งไปเลย จินตนาการไปเลย เพราะว่าเด็กชอบจินตนาการ คือมันมีอยู่2แบบ แต่สุดท้ายแล้วว่าในความเป็นจริงอ่ะ you ก็ต้องทำอยู่ในกรอบของ business อยู่แล้วเนาะโอเค เพราะฉะนั้นกรณีแรกเนี่ยที่มหาลัยเขากำหนดโจทย์มาให้ เพราะว่าพี่ว่ามันเจ๋งดีนะ คือมันมีกรอบมาให้โจทย์ต่ออันเลย มันไม่จำเป็นว่ากรณีแรกอ่ะมันจะต้อง จำกัดจินตนาการซะหน่อย เพราะว่าจริงๆแล้วแต่ละข้อที่เขาสามารถออกมาให้อ่ะ มันก็วัดจินตนาการกันได้หมัดต่อหมัดได้เหมือนกันที่ชอบตรงที่ เวลาที่เราจะวัดนักเรียนคนไหนว่าใครเก่งกว่ากันอ่ะพี่ว่ามันจะต้องมีโจทย์เพื่อ มาแชร์กันนิดหนึ่งว่าคล้ายๆกับว่าเราแข่งขันไปว่าเราแข่งขันทุกอย่างมันจะต้องมีแฟนพันธุ์แท้เนี่ยมันต้องมีคำถามขึ้นมาพร้อมกันว่าใครสามารถตอบได้อะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นมันจะออกทะเลไปค่อนข้างไกลสำหรับการทำ portfolio ในกรณีที่มีโจทย์ให้เนี่ยอันเนี้ยมันจะอยู่ในกรอบและทุกคนจะวัดมาต่อบัตร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเช็คเด็กได้ค่อนข้างแน่นอนว่าเขาตีความเป็นอย่างไรแล้วก็โจทย์ที่ให้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโจทย์ปิดความหมายของโจทย์เนี่ยมันอาจจะเปิดกว้างให้กับจินตนาการเนาะเราสามารถคิดคำตอบมันได้หลายๆอย่างแบบนี้มัน work มากเพราะว่าจริงๆแล้วใครบางคนหลุดธีมใครบางคนไม่หลุดธีมเขาจะเทียบได้เลยแล้วความเป็นจริงกับนักออกแบบเนี่ยมักจะถูกตีกรอบมาเสมอ นี่ก็คือการทำแบบแรกโอเค ลักษณะ port แบบแรกเนี่ยก็จะมีเท่าที่ผ่านๆมานะครับก็จะมีพวกลาดกระบังหลายๆที่ศิลปากรก็อาจจะมีกรอบแต่อาจจะมีกรอบเกือบ 70-80% ให้บางทีก็อาจจะเปิดอิสระ นะครับก็จะเป็นสไตล์ของแต่ละมหาลัยโอเคคราวนี้เรามาดูกรณีที่2บ้างกรณีที่2เนี่ยเป็นแบบมหาลัยเนี่ยเขาเปิดอิสระเลยให้กับเราเพื่อคิดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาเค้นกันละว่าจริงๆแล้วเรามีพื้นฐานอะไรกันมาบ้างส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีการส่ง port อยู่2รูปแบบคือแยกเป็นหมวดหมู่เลยว่าเรามีทักษะอะไรบ้างที่จะส่งมหาลัยเรามีทักษะ drawing เรามีทักษะการลงสีน้ำเรามีทักษะการออกแบบเรามีทักษะอะไรมันก็จะ ปะปนกันไปบางคนแยกแต่บางทีบางคนก็อาจจะรวมเป็นเสมือนกับผลงานที่ตัวเองอ่ะเขาเรียกอะไรตกผลึกแล้วเพราะฉะนั้นแต่ละงานมันคือการออกแบบที่สามารถผสมผสานในหลายๆเทคนิคเข้าไปเนี่ยด้วยกันก็ create ให้ทุกอย่างมันอาจจะเป็นเรื่องราวต่อกันไปก็ได้10แผ่นหรือมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ไม่ต่อกันแต่ว่ามันมี meaning หรือมันอาจจะเป็นงานที่เราทำที่โรงเรียนแล้วก็เอามารีอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเห็นว่าพัฒนาการของเราที่ผ่านมามันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ย กรณีอย่างเงี้ยจริงๆ port สไตล์นี้ก็มีหลายๆแบบเมืองนอกก็มีแต่เมืองนอกเขาจะเป็นครึ่งหนึ่งให้คิดเองกับครึ่งหนึ่งเขาจะมีกรอบไว้ให้แต่เมืองไทยเนี่ยก็อาจจะมีผสมอยู่บ้างแต่ส่วนใหญ่จะแยกเป็น2สไตล์ไปเลยเนาะสำหรับน้องๆที่กำลังถามตัวเองอยู่ว่าจริงๆแล้วเรา จะทำ port ยังไงดีไม่ว่าน้องจะทำ port แบบแรกหรือแบบที่2ในการเตรียมการไว้สิ่งแรกที่น้องจะต้องมีเลยคือน้องจะต้องมีความเป็นตัวเองมากๆคือ portfolio คือผลงานของเราเองเราต้องคิดว่าตัวเราเองเรามีความถนัดแค่ไหนแล้วเรามีอะไรที่เราอยากโดดเด่นที่โชว์มันออกมาถ้าเราเป็นคนเขียนตีบเก่งเราก็ต้องหาเรื่องราวหาอะไรเพื่อให้เราโชว์สิ่งที่เราเก่งออกมาเนาะบางทีมันก็อยู่ที่การนำเสนอเพราะฉะนั้นมันก็เป็นความครีเอทีฟอย่างหนึ่งแหละบางทีเราอาจจะไปเที่ยวอะไรแล้วเราเห็นอะไรแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าออกแบบมาเราก็เขียนแบบที่เรา อิสระมาเลยเราไปดูหนังเรื่องอะไรเราอยากเขียนไดอารี่ที่เราดูหนังเราก็เขียนมาเนาะมันก็จะเป็นอิสระของเราเนาะแต่ถ้ามหาลัยเขาออกเรื่องโจทย์มันก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองนี่แหละหัวใจของ port จริงๆมันคือตัวเราเอง ตัวเราที่ไม่กดดัน ตัวเราที่รู้สึกกับมัน แล้วก็สร้างสรรค์มาเป็นผลงานที่เราเปิดขึ้นมา แล้วเรามีความภูมิใจอยู่ในนั้น เพราะถ้าเราไม่มีความภูมิใจอยู่ในนั้น เราทำในสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวเราเลย โอเค มันก็อาจจะไม่ใช่ port ที่เรารู้สึก portfolio สำหรับพี่อ่ะพี่อยากให้ทุกคนทำมาผ่านเวลาไป 10 ปีเนี่ยกลับมาดู port เปิด port เนี่ย เราภูมิใจกับมันเราภูมิใจกับวันนั้นบางทีวันที่เราทำ port เนี่ย มันอาจจะดีกว่าในอีก 10 ปีข้างหน้าที่เราทำด้วย เพราะว่าเราได้เห็นกระบวนการความคิดในวันหนึ่ง ที่มันยังใส ๆ ที่มันยังไม่ได้ผ่านการเคี่ยวกรำอะไรบางอย่าง การผ่านการเคี่ยวกรำแล้วกลับมาดู port อีกที มันอาจจะมี meaning บางอย่าง แล้วก็พี่อยากให้เก็บ port ในช่วงเวลาที่เราอายุประมาณ 17-18 นี้ไว้ด้วย เพราะว่า port เนี่ยอาจจะมีคุณค่านำไปต่อยอดในการต่อปริญญาโทด้วยเมืองนอกเนาะโอเค เพราะฉะนั้นนี่คือหัวใจของ Portfolio ครับ แล้วเจอกัน week หน้าครับ